ครับสวัสดีอุมาถึงก็ถือมีดตกใจนะห่วยนะ FC เนี่ยแม่เขาน่ารักมากเลย หนูบอกว่าหนูไม่กินเนี้ย แม่บอกว่ามีลาบปลาไหมแม่ก็ไปสรรหาปลาปลาอย่างแม่
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนี่แม่เขาสับไว้ให้หนูสั่งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย นี่แม่นบอ เอ้ยนี่หมู อันนี้หมู นี่ไหนไหนปลา
ปลาอยู่นี่
นี่แม่พักเนื้อปลาให้ปลาตะเพียนนี่เห็นบ่ อ่ะตอนนี้ทำลาบหมูก่อน เราจะกินข้าวกันเด้วันนี้นะคะ FC ข้าวเที่ยง เป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆบ้าน แม่เดี๋ยวหนูขอเบอร์โทรไว้เด้อ
ค่ะ
โอเค อันนี้ไอ้หนังหมูกับตับ โอ้ยแซ่บ
เดี๋ยวหาเขียงก่อนดู
หายอย่างนะ
หาเขียงก่อน
เดี๋ยว FC ทุกคนลาบปลาตะเพียน ไม่ค่อยเห็นกันง่ายๆใส่บักนาวพร้อมเอ้ยเราไม่ได้มาลักฉูดนะแต่เราอยากรู้ว่ามันทำยังไง <laughs> ถ่ายได้เนาะแม่เนาะ
ได้
นี่
ถ่ายเลยค่ะ
ตาตะเพียนที่ฟักไว้แล้วอ้าว
ฟักไว้แล้ว
ต้มใส่บักกูด
รอ รอน้ำมันเดือดก่อน
เพราะว่ามันได้ไม่เหม็นข้าว แม่นบอก
จ้า
เออนั่นนะหนูพูดไม่ผิด
เออลาบสุกของอายแล้วเด้อ
นี่ ปลาตะเพียน ลาบปลาตะเพียน โอ้ยร้านนี้เขาบอกว่าแซ่บ ที่สุดในย่านนี้ เด็ดสุดในย่านนี้
กินปลาร้าไหม ปลาร้าก็ทำสุกแล้ว
ปลาร้าก็กินค่ะกินหมด
ไม่ถ้าเราลาบปลาถ้าไม่ใส่ปลาร้าอาหารอีสานมันจะไม่อร่อย
ใช่ ใช่หนูบ่ หนูยิ่งมีเป็นตัวนะหนูยิ่งชอบปลาร้าหนูบอกให้
อืม โอ้คนสวยๆแบบนี้กินปลาร้าเป็นตัวเลย
ฮะ แม่นได้ฉีกตอนแป๊บแป๊บแป๊บนะ อย่าพูดน้ำลายแตกเด้ใส่เป็นตัวไปให้หนูด้วยเด้
ค่ะ
นี่เด้ นี่ต้มกับน้ำปลาร้าโอ้ยตอนนี้ค่อยแซ่บขอแห้งๆแบบแห้งๆเด้อแม่บ่เอาน้ำไหล
จ้า
นี่ปลาตะเพียน นู่นอันนู้นก็กำลังหมักเนื้อให้พี่เพชรนะ FC เนาะหมักเนื้อ พอเนื้อนี่ลวกเสร็จแล้วเอาออกฮะฮะฮะพัดลมเกิดอะไรขึ้น <laughs> ตกใจ น้ำออกโอ้ยค่อยจะได้กินลาบปลาตะเพียนต้มต่อไป เราก็เข้าใจผิดว่าเขาจะคั่วให้แห้งบ่เขาเอาน้ำออกอย่างนี้นี่เอง
ไม่เนื้อมัน จะไม่นุ่ม
เนื้อมันจะไม่นุ่ม โอ้ยแค่นี้ก็น้ำลายแตกแล้วเด้อ FC หอม ไปใส่อะไรต่อไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
เรา
เดี๋ยวให้ลวกอีกทีนึง
อ๋อต้องคั่วอีกทีนึงโอ้
ใช่ ถ้าเรา
เทคนิคคือต้องคั่วอีกทีนึง
ก็ต้องลวกอีกทีนึงก่อน
ต้องลวกอีกทีนึงก่อนนี่ลาบปลาตะเพียน อ๋อกว่าจะควักได้ขนาดนี้เนาะก้างหลายเนาะแม่เนาะ
อืม
ปลาตะเพียนนี่สุดยอดของก้างแต่แม่เขาน่ารักทำไว้ให้เบิ้ง ทำไว้รอ
ดีใจที่มาสั่งแม่ก็ทำไว้รอเลย
จ้าเดี๋ยวจะสั่งตลอด นี่เดี๋ยวก่อนเด้อดูลาบปลาตะเพียน ร้านชื่อร้านอะไรเนี่ยมีชื่อร้านไหม
ร้านจามจุลีค่ะ
เพราะอยู่ใต้ต้นจามจุลีว่าต้องถามเลยว่าชื่อร้านมาจากไหน <laughs> ร้านจามจุลีอ่ะแล้วเจ้าเป็นอะไรไอ้อ้วนเจ้าเป็นหมูหรือเจ้าเป็นแมวเนี่ยฮะอ้วนแท้ล่ะฮะ อ้วนเตี้ยตั้น อ้วนเตี้ยตั้น โอ้โห อ้วนบอกว่าได้ปลาหน่อยเนาะได้กินปลาหน่อยเนาะมาเลยเนาะ แมวรู้แล้วว่าเป็นแมวอ่ะ ทำไมนะคนแถวนี้ชอบเสียงดัง
ใช่เพราะว่ามีแต่คนหูหนักๆแล้วก็ต้องพูดดังไม่เป็นไร
โอ้ โอ้ นั่นแม่พี่เมื่อกี้หนูบอกเขานะ
อืม
FC เด้อว่าหนูเสียงดังหน่อยนะเขาบอกไม่เป็นไรแถวนี้มีแต่คนหูหนักๆและชอบคนเสียงดังโอ้ยน่ารักถูกใจ <laughs> ถูกใจ <laughs> น่าฮักแท้ เป็นแต่น่าฮักแท้
นี่นะ แล้วปลาเสร็จแล้วเอาปล่อยมาใส่นี่ก่อนเดี๋ยวแม่ลาปลากัน
โอเค แม่ละปลาเราเดินเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มาค่ะมาดูค่ะ
โอ้ยอันนี้ลูกสาวทั้งหมดใช่ไหม
อันนี้ ค่ะอันนี้ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ผงนัว
ชูรส หอม
หอมมาหอมจะให้หนูหอมไม่ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs> นะพริกป่น
ป่น
นี่
น้ำปลานิดนึง
น้ำปลา ปลาร้าหน่อยห่อมะนาวได้กินแล้วลาบปลาโอ้ยอยากมานานอยากมาหลายวันแล้ว
มะนาว
โอ้ยลูกสาวนี่มีแฟนหรือยังเนี่ย ฮะ
นะ
ลูกสาวเนี่ยมีแฟนหรือยังเนี่ยสองคนเนี่ย ฮะ
ลูกสาวคนนั้นมีแล้วแต่คนนี้ยังโสด
อ๋อคนนี้โสดสิ
ค่ะ
จะอยู่ทำไม
ไม่รออยู่รออยู่
ฮะ อ๋อรอ
รอจะสละอยู่แต่ยังไม่มีคนยกลงจากคานเลย
<laughs> บอกไปเลยบอกแม่ไปเลยเราชอบอยู่บนคาน
รอก่อน
<laughs> ใช่ไหมหรือไม่ใช่
รออยู่
<laughs> รออยู่ ถึงเวลาก็มีเองแหละเอ้ย
มาแล้วก็กลัวก็ไป
ม่วนค่ะ ไม่เป็นไร มนุษย์โลกเป็นอย่างนี้นี่เองรักโลภโกรธหลง แม่นะแม่อย่าบอกนะแม่มีลูกสาว3 คน
สองแต่คนนึงเขามีคู่แล้ว
อ๋ อจะไม่งั้นจะเป็น3ใบเถา
มี
เสร็จแล้วลาบปลาตองค่อย ได้กินแล้ววันเนี้ย FC เอ้ยนะนู่นทางนู้นกำลังตำบักหุ่งให้ เอาแซ่บๆเด้อใส่บักกอกหลายๆเอาปลาร้าเป็นตอนด้วยเด้อมีบอ
มีค่ะปลาร้า
<laughs> เอาไปฉีกจำแปะจำแปะเด้อ
ถามอะไรก็มีหมด
เห็นหน้าอย่างเงี้ยนะ หัวเป็นลาว <laughs> หนูไทยลาว เฮ้ยเสร็จแล้วลาบปลาตองค่อยเอ้ย มวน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  ว้าวน่ากินมาก ขอบคุณแม่นะคะที่ถ่ายคลิปเด้อนะคะขอและนี่ร้านจามจุลีมีลูกสาวสวยเหลืออยู่1
ค่ะ ค่ะ
คนนะมานะ FC ใครอยากจะมาก็มาจองตัวเนาะค่าสินสอดไม่แพงหรอกทอง10 บาทเนาะ FC เนาะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ <laughs> บ๊ายบายค่ะทองหัวเราะ